สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องจระเข้น้ำเค็มครับเป็นเป็นสัตว์น้ำที่น่ากลัวมากและทุกคนไม่อยากจะเข้าใกล้ จระเข้น้ำเค็มปัจจุบันนี้ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ อยู่อาศัย อยู่ในเขตแม่น้ำบางปะกงจะเป็นส่วนใหญ่ครับใน ภาคใต้ จะชุกชุม จะชุกชุมอยู่ตามปากแม่น้ำครับ แต่ส่วนมากจะตกเป็นข่าวโด่งดังในเรื่องจระเข้กินคนครับ ในธรรมชาติจระเข้จะมีอายุอยู่ประมาณสิบหกปีครับเมื่อโตมามันจะฟักไข่ ฟักไข่แล้วทำรังอยู่ใน ตามตลิ่งปากแม่น้ำครับ จะมีลำตัวประมาณ สามจุดสอง เมตรมีฤดูผสมพันธุ์ในช่วงหน้าหนาว ปัจจุบันจระเข้นี้ น้ำเค็มชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์แล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้จากผมไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณครับ